มาดูกันเลยดีกว่านะครับผม หัวร้อนมากนะครับ กับอาวุธชิ้นนี้นะครับผม เขาว่ากันว่าอาวุธความดีแม่งทำยากนะครับ แล้วก็ยากจริงๆนะครับผม โอเคมา เชียร์ง่วงจัดเลยตีสองแล้วเนี่ย เอาวะ มันสวยนะ สำหรับผม <laughs> หรือตาผมช้ามองไม่ทันก็ไม่รู้นะครับ โอเค มา พอใจแล้วล่ะ โคตรง่วงเลยตอนนี้ เอ่อ คุมหลอม โอเค คุมหลอม ยันโย ยังอยู่ ยังเหลือนะครับผม <laughs> เหี้ยโคตรหัวร้อนเลยครับ โอเคมา บวกหก ยันยี่สิบ หนึ่ง เอือ สอง สาม เฮ้ย กูไม่กล้ากด กูไม่อยากเห็นมันแตก เอาใหม่ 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 หนึ่ง สอง สาม ไป
ไอ้สัส